ก็ ซ่อมเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รายละเอียดผมจะลงไว้ใน YouTube นะครับ การซ่อมอย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้ โอ้เขาทำแบบ เละตุ้มเป๊ะเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาซ่อมยังไงนะ แต่ตามหลักนะศูนย์ก็น่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีกว่านี้นะ มาดูการชาร์จนะครับ เสียบไฟนะครับ เพราะ หม้อแปลงที่ผมให้ลูกค้าส่งมาคือจะได้วัดแรงดันไฟว่ามันตกมันมากมันน้อย จะได้แก้ไขถูกนะครับ ตอนนี้หม้อแปลงทำงานปกตินะครับ เนี่ยฮะตอนนี้ชาร์จนะครับ เพราะว่า ชุด bms เป็นเสียนะครับ ทำให้แบตเตอรี่มันไม่ balance นะครับ หน้าที่ของเขาคือทำให้แบตเตอรี่มัน balance คงที่ แล้วก็ควบคุมการชาร์จ ควบคุมการเร่งนะครับ ตัวแผงวงจรที่อยู่ด้านในนะครับ <coughs> อันนี้ก็สมบูรณ์นะครับมาเปิดกดตัวนี้แช่หน่อยหนึ่งนะครับ นะฮะอันนี้เบอร์1นะครับ ต่อไปเป็นเบอร์2นะครับ แล้วก็กดปิดนะครับ นะครับ ก็ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งให้ครับ ขอบคุณครับ